สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษ AEC Today ประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า ธันวาคม วันพ่อแห่งชาตินะครับ วันนี้รายการของเราก็เตรียมรายงานข่าวพิเศษหลายชิ้นด้วยกันนะครับ เอาไว้นำเสนอให้ท่านผู้ชมติดตาม เริ่มต้นเรื่องแรกกันที่ภายในภูมิภาคอาเซียนของเรานะครับ ประชากรรวมกันราว หกร้อย ล้านคนนั้น ถือว่าเป็นฐานผู้บริโภคที่มีขนาดใหญ่มหาศาลครับทำให้ธุรกิจฟาสต์ฟู้ดนั้นอยากจะเข้ามาชิงส่วนแบ่งทางการตลาดครับ โดยธุรกิจฟาสต์ฟู้ดนั้นมีทั้งที่มาจากต่างประเทศ และเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นภายในภูมิภาคเอง จะมีการช่วงชิงตลาดกันอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้ในรายงานชิ้นนี้ครับ ธุรกิจร้านอาหารจานด่วนในกลุ่มอาเซียนกำลังแข่งขันกันดุเดือดอย่างมาก เพราะโอกาสของตลาดกำลังขยายตัว ทำให้แบรนด์อาหารจานด่วนท้องถิ่นในอาเซียน ขยับตัวหันมาทำตลาดภายในอาเซียนกันเอง แข่งขันกับเจ้าธุรกิจรายใหญ่อย่างแมคโดนัลล์และ เค เอฟ ซี ยกตัวอย่างเช่น Mary Brown ธุรกิจฟาสต์ฟู้ดรายใหญ่สัญชาติมาเลเซีย เปิดเกมรุกตลาดอาเซียนแล้วตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังจากเข้าไปเปิดสาขาในเมียนมาและอินโดนีเซีย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะเข้าบรูไนหลังจากประสบความสำเร็จอย่างสูงในมาเลเซีย และกลุ่มประเทศมุสลิมในตะวันออกกลาง รวมทั้งอินเดียและจีน เวลานี้ แมรี่บราวน์เปิดสาขาไปแล้ว สิบหก ประเทศ โดยเน้นกลุ่มผู้บริโภคอาหารฮาลาล แดนนี่ตัน ผู้จัดการฝ่ายแฟรนไชส์ของ Mary Brown บอกว่า Mary Brown จะเปิดร้านอย่างน้อย สิบ สาขาในบรูไน และเชื่อว่าจะทำยอดขายได้ดี เพราะเมนูของ Mary Brown เป็นฮาลาล สำหรับร้าน Mary Brown เวลานี้มีมากกว่า สามร้อยห้าสิบ สาขาทั่วมาเลเซียและทั่วโลก นับเป็นฟาสต์ฟู้ดแบรนด์อาเซียนอีกแบรนด์หนึ่ง ที่กล้าท้าทายคู่แข่งยักษ์ใหญ่อย่าง แมคโดนัลล์ และ เค เอฟ ซี จากสหรัฐอเมริกา และเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา Mary Brown ก็เข้าไปเปิดสาขาในเมืองย่างกุ้ง โดยตั้งเป้าจะเปิดสาขาให้ครบ สิบหก สาขาในเมียนมาภายใน ห้า ปีด้วย นับเป็นฟาสต์ฟู้ดรายแรกที่เข้าไปเปิดตลาดในเมียนมา โดย Mary Brown เองก็พยายามหาช่องทางเข้ามาเปิดสาขาในกลุ่ม สี่ จังหวัดภาคใต้ของไทย เพราะมองเห็นศักยภาพของลูกค้าชาวมุสลิม เมนูหลักของ Mary Brown คือนาซีเลมัก ข้าวไก่ทอดสไตล์มาเลเซีย เมนูเบอร์เกอร์ และไก่ทอด ทางด้านโจลี่บีแห่งฟิลิปปินส์ เมื่อต้นปีโทนี่ตันประธานบริหารโจลี่บี เจ้าของธุรกิจร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดรายใหญ่สัญชาติฟิลิปปินส์ เรียกระดมทุนอีกราว หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อขยายสาขาร้านอาหารโจลี่บีไปทั่วประเทศและทั่วโลก อีก สามร้อย สาขาตามที่ตั้งใจไว้ จากเดิมที่มีอยู่แล้วกว่า แปดร้อยสามสิบ สาขาทั่วประเทศและทั่วโลก แต่ถ้านับรวมแบรนด์ร้านอาหารอื่นของบริษัทด้วยแล้ว ฟาสต์ฟู้ดรายนี้มีสาขาอยู่มากถึงกว่า สองพัน ร้าน เกือบจะทุกถนนในฟิลิปปินส์เวลานี้ ยอดขายเมื่อปีก่อนเฉพาะตลาดในประเทศโต เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในตลาดต่างประเทศโต ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขในตลาดต่างประเทศทำให้โจลี่บีเน้นการขยายสาขาในต่างประเทศ เพราะเห็นโอกาสทำกำไรอยู่ข้างหน้า เช่นตลาดในจีนและอินโดนีเซีย เฉพาะสาขาในต่างประเทศเวลานี้โจลี่บีเปิดไปแล้ว ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สาขา ขณะนี้โจลี่บีเปิดสาขาไปทั่วโลกแล้วรวม สิบเอ็ด ประเทศ ขณะเดียวกันแมคโดนัลด์ก็เร่งทำตลาดเพิ่มในอาเซียน โดยล่าสุดจะเข้าไปเปิดสาขาแรกในเวียดนามในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และคิดว่าจะสามารถเอาชนะคู่แข่งเจ้าถิ่นในพื้นที่อย่างลอตเตเรียสัญชาติเวียดนาม ซึ่งเวลานี้มี หนึ่งร้อยสี่สิบหก สาขาทั่วเวียดนาม เค เอฟ ซี และจอลลี่บี แมคโดนัลด์พยายามหาผู้ทำธุรกิจแฟรนไชส์ท้องถิ่นเพื่อร่วมลงทุน โดยเปิดสาขาแรกที่นครโฮจิมินห์ และวางแผนเปิดอีก หนึ่งร้อย สาขาทั่วประเทศ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับแมคโดนัลด์ในตลาดเจ้าถิ่น ปัจจุบันแมคโดนัลด์เข้ามาเปิดสาขาในกลุ่มประเทศอาเซียนจำนวนมาก เช่นฟิลิปปินส์มี สามร้อยยี่สิบ สาขา มาเลเซีย หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ สาขา สิงคโปร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ สาขา ไทย หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขา อินโดนีเซีย หนึ่งร้อยสิบ สาขา บรูไน หนึ่ง สาขา และเวียดนาม หนึ่ง สาขา ในอีกไม่นานนี้ประเทศไทยเองก็อาจจะมีร้านอาหารจานด่วน อย่างโจลี่บีของฟิลิปปินส์ แมรี่บราวน์ของมาเลเซีย ลอตเตเรียของเวียดนาม เข้ามาเปิดสาขาแข่งขันกับเจ้าของตลาดอย่างแมคโดนัลด์และ เค เอฟ ซี เหมือนกับประเทศอื่นในกลุ่มอาเซียนก็ว่าได้ ทีมข่าว AEC Today รายงาน และถึงแม้ว่าจีนกับญี่ปุ่นจะไม่ใช่ประเทศที่เป็นสมาชิกภูมิภาคอาเซียนของเรานะครับคุณผู้ชมแต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศที่ไม่สู้ดีนัก เนื่องจากข้อพิพาททางพื้นที่ทับซ้อนในทะเลจีนตะวันออก ก็อาจจะสร้างความร้าวฉานให้กับภูมิภาคอาเซียนได้ ติดตามได้ในรายงานชิ้นนี้ครับ
ประเทศจีนและญี่ปุ่นเคยมีมิตรภาพและสัมพันธ์ที่ดีและเอื้ออาทรต่อกันในช่วง ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา จีนนั้นพยายามก่อร่างสร้างตัวกับการปฏิรูปด้านเศรษฐกิจและได้ญี่ปุ่นเป็นตัวขับเคลื่อนด้านการเงินและเทคโนโลยี แต่มาช่วง สาม ปีหลัง เหตุการณ์ที่ดีและความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศได้จางหายไป สืบเนื่องจากข้อพิพาทเกาะเล็กๆในทะเลญี่ปุ่น ในเกาะเตี้ยวยี่ หรือเซนกากุ ทำให้ทั้งสองประเทศต้องประจันหน้าเข้าหากันอย่างหนักหน่วง บางครั้งเกิดความรุนแรง และสันนิษฐานกันไปต่างๆนานา ว่าทั้งสองชาติมีความพร้อมที่จะเข้าห้ำหั่นกันอยู่ตลอด ส่งผลให้เสถียรภาพในภูมิภาคหายไปในพริบตาเดียว เหตุการณ์เช่นนี้จึงมีแนวโน้มที่จะส่งผลเสียหายอย่างรุนแรงต่อภูมิภาคอาเซียนโดยรวม โดยเฉพาะในบริบทการรวมตัวเพื่อที่จะนำไปสู่ประชาคมอาเซียน และการพัฒนาเศรษฐกิจที่จะครอบคลุมถึงเอเชียตะวันออก สิ่งเหล่านี้จะรุดหน้าไปได้ ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างสองยักษ์ในเอเชีย อย่างที่ทุกภาคส่วนทราบกันดีว่าตลาดจีนยังเป็นอันดับหนึ่งที่รองรับสินค้าของอาเซียนเกือบทุกประเทศ ทำให้จีนมีอำนาจทางการต่อรองสูงมาก ส่วนญี่ปุ่นยังเป็นแหล่งเงินทุนและเทคโนโลยีที่อาเซียนต้องการ ในอดีตอาจจะไม่เป็นปัญหา เพราะอาเซียนรู้ดีว่าเวลาจีนกับญี่ปุ่นทะเลาะกัน ไม่นานก็จะเลิกราไปเอง เนื่องจากทั้งสองชาติต้องอาศัยซึ่งกันและกัน และไม่ต้องการกระทบกระเทือนผลพลอยได้ทางเศรษฐกิจ แต่ปัจจุบันรูปการนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว จีนได้กลายเป็นมหาอำนาจอันดับสองของโลกเมื่อสองปีก่อน และภายในห้าปีอาจจะแซงหน้าสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำไป และนี่เองทำให้จีนมีท่าทีแข็งกร้าว มีผลทำให้โครงการร่วมมือต่างๆที่กำลังอยู่ในกรอบอาเซียนทั้งหลายอาจกำลังมีปัญหา ทำให้อาเซียนพลอยได้รับผลกระทบ ยิ่งในช่วงไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นชินโซอาเบะได้เดินทางเยือนกัมพูชาและลาวอย่างเป็นทางการ เพื่อปรับความสัมพันธ์กับสองประเทศที่มีความใกล้ชิดกับจีน นับว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การทูตญี่ปุ่น ที่มีผู้นำเยือนอาเซียนเกือบทุกประเทศภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน หลังขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อเร็วๆนี้เจ้าหน้าที่อาวุโสจากอาเซียนและญี่ปุ่น ได้ร่างแถลงการร่วมของการประชุมสุดยอดที่กรุงโตเกียว เพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ครบรอบ สี่สิบ ปีระหว่างอาเซียนกับญี่ปุ่น ในเดือนธันวาคมนี้ แต่ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ทั้งนี้เป็นเพราะความตึงเครียดระหว่างจีนและญี่ปุ่นนั่นเอง สาระของการแถลงการร่วม ต้องไม่กระทบกระเทือนความสัมพันธ์ระหว่างจีนอาเซียน โดยเฉพาะด้านความมั่นคง ฝ่ายญี่ปุ่นต้องการเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงอย่างมาก ในตอนนี้ก็เพื่อเอามาเป็นข้อต่อรองกับจีน โดยเฉพาะด้านความร่วมมือด้านความมั่นคงทางทะเล เพราะที่ผ่านมาฟิลิปปินส์และเวียดนามให้การสนับสนุนการทูตญี่ปุ่นอย่างมาก และทั้งสองประเทศก็มีสายสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยราบรื่นกับจีน เนื่องจากข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ ถ้าแนวโน้มนี้ยังดำเนินต่อไป อาจจะส่งผลร้ายต่อความสามัคคีภายในอาเซียน ซึ่งทุกวันนี้ก็ท้าทายอยู่แล้ว สมาชิกอาเซียนแต่ละประเทศเองได้พัฒนามิตรภาพกับมหาอำนาจรวมทั้งจีนและญี่ปุ่นในรูปแบบต่างๆ จนมีความเป็นตัวของตัวเอง อาจทำให้ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของอาเซียนถูกสั่นคลอนไป ตัวอย่างที่เห็นจากกัมพูชาในปีที่แล้ว เป็นบทเรียนที่ดี คือเวลาสมาชิกอาเซียนเข้าข้างประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไป ทำให้อาเซียนโดยรวมต้องเสียภาพลักษณ์และจุดยืนในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ส่วนไทยจะประสบปัญหานโยบายการทูตมากที่สุด เนื่องจากเรามีสัมพันธ์ที่ดีต่อจีนแล้วก็ญี่ปุ่นมาเนิ่นนาน ไม่เคยมีความจำเป็นต้องเลือกข้าง เหมือนกับบางประเทศในอาเซียน แต่มาในขณะนี้ทั้งสองชาติต้องการเห็นไทยสนับสนุนนโยบายต่างๆที่เป็นของจีนหรือญี่ปุ่นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างชัดเจนมากขึ้น ไทยต้องระวังไม่ให้เข้าข้างข้างใดข้างหนึ่งอย่างชัดเจนจนเกินไป แต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ รัฐบาลไทยมีนโยบายและท่าทีเข้าหาจีนมากกว่าญี่ปุ่น เนื่องจากความร่วมมือทางเศรษฐกิจและแผนการพัฒนาโครงสร้างต่างๆ รวมทั้งรถไฟความเร็วสูงในอนาคต แต่อย่าลืมว่าญี่ปุ่นมีศักยภาพด้านเศรษฐกิจถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนเดิมก็ตาม ไทยเรายังต้องการเงินลงทุนและเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นอยู่เสมอ อาเซียนอาจต้องเจอศึกหนัก สัมพันธ์ญี่ปุ่นกับจีนไม่มีแนวโน้มที่ดีภายในอนาคตอันใกล้ เนื่องจากการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ ไม่เอื้ออำนวยให้มีการเจรจากัน หรือยอมอ่อนข้อให้แก่กันเลย ทีมข่าว AEC Today รายงาน
มาต่อกันที่เรื่องเบาๆกันบ้างนะครับคุณผู้ชมการท่องเที่ยวทางทะเลหรือว่า Marine Tourism นั้นมีการคาดการณ์ว่าจะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยมีพัทยาในประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวทางทะเลที่กล่าวถึงนี้นะครับจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในรายงานชิ้นนี้ครับไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับและห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิเพียงหนึ่งชั่วโมงเศษๆเท่านั้นคือที่ตั้งของศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางทะเลแห่งหนึ่งของภูมิภาคอาเซียนนั่นก็คือเมืองพัทยานั่นเองครับโดยในแต่ละปีนะครับเมืองท่องเที่ยวแห่งนี้ต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า เก้า ล้านคนสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศมูลค่าไม่ต่ำกว่า เก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทเหตุผลหลักๆที่ทำให้การท่องเที่ยวในเมืองพัทยาเติบโตอย่างต่อเนื่องก็คือการเปิดตลาดเชิงรุกผนวกกับการสนับสนุนของภาครัฐอย่างจริงจังจึงทำให้เมืองพัทยาได้ตลาดใหม่และนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมากขึ้นนอกจากนี้นะครับยังมีการจัดกิจกรรมใหญ่ๆต่อเนื่องตลอดทั้งปีซึ่งถือเป็นแรงกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเข้าพักเป็นระยะเวลานานขึ้นส่งผลถึงรายได้ของพัทยาที่มีมากขึ้นตามไปด้วยครับและกิจกรรมที่เพิ่งจะผ่านไปไม่นานนะครับและถือเป็นกิจกรรมที่ตอกย้ำการเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางทะเลของภูมิภาคอาเซียนให้กับเมืองพัทยาก็คือกิจกรรม Ocean Marina พัทยา Boat Show สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นงานมหกรรมการแสดงเรือนานาชาติที่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่สอง จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ Ocean Marina Yacht Club หาดจอมเทียนพัทยาซึ่งเป็นท่าจอดเรือยอชต์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองครับคุณสุภัตราอังควินิตวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัท Ocean Property เปิดเผยว่าการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นการตอกย้ำศักยภาพของเมืองพัทยาสู่การเป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวทางทะเลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยในปีนี้นะครับมีเรือมาแสดงบนผืนน้ำมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาแสดงถึงการเติบโตของการท่องเที่ยวทางทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น
การท่องเที่ยวทางทะเลนะคะของประเทศไทยเนี่ยก็เติบโตขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าจะดูได้จากจำนวนเรือที่เข้ามาจอดที่พัทยาเอง หรือว่าที่ Ocean Marina เองเนี่ยก็มีจำนวนเรือมากขึ้น แล้วก็ดิฉันคิดว่าแนวโน้มการเติบโตการท่องเที่ยวทางเรือเนี่ยก็มากขึ้นเนื่องจากว่าพัทยาเนี่ยเป็นที่ที่ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพ สามารถแม้กระทั่งคนไทยเองคนในกรุงเทพเองเนี่ยขับรถมาก็แค่ชั่วโมงกว่าเองก็ถึงแล้วนะคะมาเล่นเรือหรือมาเล่นตอนเช้าตอนเย็นขับรถกลับบ้านที่กรุงเทพก็ยังได้เลยแล้วถ้าเป็นต่างชาตินะคะก็ลงเครื่องบินที่สุวรรณภูมิจากสุวรรณภูมิมาถึงพัทยาเนี่ยก็ใช้เวลาเพียงประมาณชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ดิฉันก็เห็นว่าแนวโน้มของการเจริญเติบโตของการท่องเที่ยวทางเรือหรือ Marine Tourism เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมาก
ไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมว่าเมืองพัทยาแห่งนี้ที่อยู่ห่างจากกรุงเทพเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับจะเป็นที่ตั้งของท่าจอดเรือยอชต์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงเทรนด์การท่องเที่ยวทางทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นไม่เพียงแต่ในประเทศไทยแต่ในระดับภูมิภาคด้วยเช่นกันครับ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับจำนวนเรือจากต่างประเทศทั้งอเมริกา ยุโรป และออสเตรเลีย รวมทั้งเรือที่ผลิตในประเทศไทย เข้ามาจอดที่ Ocean Marina มากขึ้น โดยคุณสกอตต์
Party
ฟินส เตน ผู้จัดการ
T A T with the Elite Card.
Ocean Marina Yacht Club กล่าวว่าสิ่งนี้เองที่ชี้ให้เห็นถึงการเติบโตของการท่องเที่ยวทางทะเล
It's growing. It's growing every year, and it's growing by a lot.
โดยคุณสกอตนะครับเล่าว่าการท่องเที่ยวทางทะเลนั้นมีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างมากทุกปี
So one of the
ซึ่งถือเป็นความท้าทายของ Ocean Marina ที่จะต้องตอบสนองต่อความต้องการการใช้ท่าเรือที่เพิ่มขึ้น รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ดังนั้น Ocean Marina จึงมีแผนขยายท่าเรือ โดยมองว่าธุรกิจการท่องเที่ยวทางทะเลกำลังเฟื่องฟู คุณสกอตพูดถึงการจัดงาน Ocean Marina พัทยา Boat Show ว่ากิจกรรมในปีนี้ใหญ่ขึ้นกว่าปีที่แล้ว และมีคนเข้าร่วมมากกว่าเดิม จึงถือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ตอกย้ำความสำเร็จ และคาดหวังว่าจะจัดให้งานนี้เป็นงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว และรองรับการเติบโตของธุรกิจการท่องเที่ยวทางทะเลของภูมิภาค โดยมีเมืองพัทยาเป็นศูนย์กลาง สถาปัตย์แพทองทีมข่าว AEC Today รายงาน AEC Today วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีสำหรับวันนี้ผมสถาปัตย์แพทองและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ